สรุปเงินเข้าในบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีมาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติมอะไรบ้าง ดูคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้มาแจ้งเตือนข่าวสารให้กับพี่ป้าน้าอาได้รับทราบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับใครนะคะที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั้นนะคะ คอมเมนต์ รายงานตัวกันหน่อยนะคะ ส่วนตัวบุ๋มนั้นไม่มีนะ แต่ว่าก็มาแจ้งเตือนเล่าข่าวให้กับพี่ป้าน้าอาทุกท่านได้รับทราบถึงสวัสดิการจากทางภาครัฐที่มีให้พี่ป้าน้าอาทุกท่านเลยนะคะ แต่ก่อนไปรับชมนะคะว่าเดือนมิถุนายนนั้นเราจะได้เงินอะไรในบัตรคนจนบ้างนะคะ บุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนและถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้จบแล้วคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้บุ๋มด้วยนะคะโอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านี้นะคะ ก็จะได้เป็นเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ คนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะคะ ส่วนค่าแก๊สหุงต้มนั้นนะคะ ก็จะไม่ได้แล้วนะคะ จะได้ในเดือนเมษายนหกห้าที่ผ่านมาแล้วนะคะ ใครได้แล้วแล้วไปใช้แล้วบ้างนะคะ คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะวงเงินต่อไปนะคะ ก็จะเป็นวงเงินในส่วนของค่ารถโดยสารสาธารณะนะคะ จะได้คนละ ห้าร้อย บาทค่ะ จะใช้ได้ในส่วนของพี่ป้าน้าอาที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลเท่านั้นนะคะ ต่างจังหวัดไม่สามารถใช้ได้นะคะ ส่วนวิธีการใช้ก็สามารถนำบัตรสวัสดิการนะคะ ยื่นพร้อมบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ แล้วก็ไปที่ช่องจำหน่ายตั๋วนั่นเองนะคะ วงเงินต่อมานะคะ สิบห้า มิถุนายนหกห้านะคะ จะได้รับในวงเงินของผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับนะคะ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะคะ ใครไม่กดออกมานะคะ ก็จะสามารถสะสมไว้ใช้ได้เลยนะคะ ไม่มีการดึงเงินคืนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ต่อมาค่ะ วงเงินต่อมาในวันที่ สิบแปด มิถุนายน หกห้า นะคะ ก็จะได้รับเป็นเงินช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟนะคะ ค่าน้ำนะคะ จะได้รับสูงสุดนะคะ คนละหนึ่งร้อย บาทนะคะ และค่าไฟฟ้าจะได้รับคนละ สามร้อยสิบห้า บาท รวมทั้งสิ้นเป็น สี่ร้อยสิบห้า บาทนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทุกคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย จะต้องใช้น้ำใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ ถึงจะสามารถรับเงินช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟตรงนี้ได้ค่ะต่อมาในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน หกห้า นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเงินส่วนต่างของผู้พิการนะคะ ที่จะได้รับนะคะ คนละ สองร้อย บาท สำหรับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็จะต้องมีบัตรประจำตัวคนพิการด้วยเท่านั้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ วงเงินที่สามารถกดออกมาใช้เป็นเงินสดได้นั้นนะคะ ถ้าเกิดว่า วันโอนเงินนั้นตรงกับวันเสาร์อาทิตย์นะคะ รัฐบาลนั้นก็จะเลื่อนไปโอนก่อนนะคะ หรือว่าโอนหลังนั่นเองนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ป้านาอาคนไหนนะคะ ที่กำลังรอการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่นั้นนะคะ ก็รอกันอีกนิดนึงนะคะ คาดว่าน่าจะได้ลงทะเบียนรอบใหม่ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็รอกันได้เลยนะคะเดี๋ยวบุ๋มมาแจ้งความคืบหน้าให้กับทุกคนได้รับทราบอีกกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีความคิดเห็นนะคะ อย่างไรสามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ